สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียกลุ่ม F นะครับระหว่างทีมชาติไทยปะทะทีมชาติจีนนั่นเองนะครับซึ่งโอ้โหแมตช์นี้เนี่ยไม่พรีวิวไม่ได้เลยนะเพราะว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญกับทีมชาติไทยนะครับแฟนบอลชาวไทยทุกคนเนี่ยกำลังเฝ้าติดตามนะครับก่อนอื่นนะครับมาสรุปตัวผู้เล่นนะครับที่ยังไม่ได้ตัดตัว ยี่สิบสาม คนนะครับ ยี่สิบหก ผู้เล่นที่ติดทีมชุดนี้เข้ามานะครับ ซึ่งตัวผู้เล่นในครั้งนี้นะครับเรียกว่าจัดชุดใหญ่นะครับถ้าขาดจริงๆก็น่าจะขาดนิโคลัสมิเคลสันแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับกองหน้าก็มีทางธีรศิลป์แดงดานะครับสุภชัยใจเด็ดสุภทัศน์เหมือนตานะครับกองกลางนี่มาเต็มมากนะครับสารัชนาทิพย์พิธีวัฒน์วีระวีระเทพนะครับปกเกล้าบดินทร์เอกนิษฐ์สุภโชคนะครับนอกกองหลังนะครับธีรทรนำทีมมาเองนะครับแล้วก็ยังมีกฤษดากาแม่นะครับเอลิสดอลเลาะนะก็ที่ขาดไปก็อย่างที่บอกครับนิโคลัสมิเคลสันนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับมาดูความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติไทยนะครับทีมชาติไทยตัวนี้เนี่ยเรียกเก็บตัวนะครับตั้งแต่วันที่เก้าที่